สวัสดีชาว Arena Breakout กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีปืนมาแนะนำนะ ก็คือปืนกระบอกนี้นั่นเอง เอ็ม สองสี่เก้า หรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่าปืนร้อยนัดนะ ก็กระสุนที่ใช้จะเป็น เอ วัน แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ ก็แบบที่ใช้ฟาร์มปกติเนี่ยก็จะเป็นทีวีสามหมื่นนะ หรือว่าทีวีเล็ก ก็เน้นลุ้นดวงเจอของแดงกับเจอเซตใหญ่เอา ก็หลักๆเราก็ยิงได้นะ เล่นง่ายเล่นได้ เพราะว่าศัตรูเขาจะเซตไม่ใหญ่นะ เราจะสามารถสู้ได้ ตอนนี้เจอนะ หนึ่งตัว
ต้องไปไหนแล้ววะ
อยู่ในห้องเสื้อนี่ ไปไหนล่ะ นี่กำลังคุยเลย ออกมาเปล่า ออกมาโดนนะ โดนร้อยนัดนะบอกเลย เนี่ยหนูสามหมื่นยังมีวิ่งบ้างนะ หนูแปดหมื่นนี่ไม่วิ่งเลยนะ
ตายยัง
นิ่งกิ๊กเลย ออกเปล่า เอ้ย วิ่งไปลายหลังเฉย อะไรของตัวนี้เนี่ย
โอ้ บอท
แต่ก็เป็นลายวิ่งฟาร์มแบบ safe safe นะ เปิดประตูละ อยู่ตรงวงเวียนนะ น่าจะคุยกล่องระเบิดอยู่ รู้หรือเปล่าว่าเรามา เจ้าหนู ใส่เลย สวัสดีอุ้ย
อยู่ไหนแล้วนี่
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ปาบ เรียบร้อยไปหนึ่ง
ตัวเดียวอ่ะ
น่าจะตัวเดียว ขึ้นมันมีตัวเดียว ฮึบ ไม่มี เช็คละ เคลียร์ เสร็จก็
ไปไปต่อกัน
โอ้ ปืนสั้น Desert Eagle โอเค เก็บดอกแพ็กไป มีอะไร ยิ้มแก้ปวดหน่อย คิดซะว่าได้ค่าแก้ปวดแล้วกัน เฮ้ย มีระเบิดให้อยู่ โอเค ได้ใช้ ได้ใช้ ฟาร์มอะไรมาบ้างเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
ตัดต่อ ตัดต่อ
ตัดต่อ
เมื่อกี้มันมีเสียงยิงอะ
ไป อยู่ข้างล่างเปล่า
มันมีเสียงยิงชั้นสองทางตัดต่อเลย
สามแยกโกดังเนี่ย
ยิงใคร
หน้านี้มั้ง
ตายหนึ่ง
ตรงไหนตัดต่อ
พออยู่สามแยกมั้งมั้ง
เนี่ย
ระวังนะข้างหน้านี่นี่นี่ข้างหน้ามี คนนะ
อ่ะๆได้ยินละ เฮ้ย โอ้โห แดง อกแดง ขอรีก่อน
โอเค ไปมันตีกัน
เยอะป่ะเยอะป่ะ
เซตสี่เซตสี่
หมดไหมแถวเนี้ยเหมือนจะหมดนะ เดี๋ยวพารอ
ไปต่อ เอาให้หมดไปเลยเจ็ดตัวแล้วนี่
เยอะเจ็ดตัวแล้ว
กูเติมกระสุน
เฮ้ย
ผ่าไป
เคมีมีคลื่นนะ
ข้างบนมาแล้ว อยู่ตรง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ลูกคนละบอท
ยาแล้วก็กระสุนจะหมด
ไม่ไม่อยู่ระเบียง
เติมกระสุนทันไหมเนี่ย ใส่ลูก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 
บอทเหรอวะ
ขอสักยี่สิบสามสิบเมตรก็พอ ถ้าเต็มได้เออไม่ทันละ เปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว ทันไหมเนี่ยเฮ้ยได้อยู่
ใส่ไปก่อน จับการเอง
นี่ไง ดีนะ ใส่ไม่เต็มถ้าใส่เต็มอาจจะหงายท้อง
แปดตัว เหลือประมาณสามตัว
เย้ยเหลือประมาณสามตัว ปักแขนก่อน
ได้เวลาฟาร์ม
หน้าห้องแตกมี
ตรงไหน
สบอทนะ เอ้ย ห้องสมุดมีคลื่น นั่น
Enemy detected.
คลื่นย่องหลุดนะ ห้องหมุด ห้องหมุด
อ๋อน่าจะขึ้นแรกที่กูได้ยิง ไอ้ไอ้ตัวนั้น
น่าอยู่ในห้องสมุด
อยู่ในห้องปะ
ใช่ อยู่ตรงมุมเลย มุมเดิมมุมอร่อยเลย
โอเค กำลังไปแป๊บนึง
นี่ไงไปละ ตาย
Target eliminated.
มีอีกป่ะไม่รู้
อ่าเรียบร้อยสิบสอง
อยากรู้อยากเห็นไง ฟาร์มมาจนหมดแมป ออกเท่าไหร่เนี่ย สามแสนโอเคได้อยู่
คนเดียวเลย เพื่อนแม่งก็
โอ้ เกมสองเกิดหน้าลิฟต์
เพื่อนมันไม่ดักเลย กู
สำนักงานเกิดปะเนี่ย
ไม่เกิด มัว
กินยาฟังขึ้นไปก่อน มีไม่มีอีกเรื่องหนึ่ง
ไปหาของแดงก่อน เผื่อจะวางไว้
ไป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  ห้องเหลืองห้องเหลือง
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเลย
คืนหน้าแตกโอ้บอทบอท
ล้างไม่ดีแล้ว
กระตุกโหลดคนเหรอ นี่ โอ้โหยิงเป็นแผลแล้ว ขยันทำเป็นแผลเหลือเกิน แก๊งบอททีวีเนี่ย ยิงเป็นแผลเก่งเหลือเกิน
อืมเดี๋ยวตัด
เอ๊ะเมื่อกี้เสียงอยู่ไหนดนตรี ข้างล่างนะข้างล่าง
มีมีมีข้างล่างข้างล่าง
แถวบันได ระวังระวัง
ขึ้นข้างบนแล้วมั้ง
เฮ้ยสามชั้นก็มี ขึ้นมาแล้วเหรอ โอเคจะขึ้นละ เอ้า
สามตัวบอท
เหมือนบอทคนนะ บอทคนบอทคน
ตัวที่สองปะ กี่ตัวแล้ว
เมื่อกี้มันเห็นสามชั้นนะมี อยู่ในบันไดปะ
บันได
ปิดประตูหนีไปละ
โอ้ยกูกระตุกเลย
แป๊บนึงเหนื่อย ตัวเดียวเหรอ ปาดเลย ปาดเลย ปาง อ้าว
ไอ้เหี้ยเซ็ตห้า
อ่า เซตห้า หงายทอง เว้ย ตายอย่างนี้ใครซวยครับ โอ้ย ติดศพ บักติดศพ เดี๋ยวเช็คข้างบนนะ
ห่วย
เอ้ย เขายิงไว้ด้วย ตัวนึง
อืมแล้วหน้า
กระสุนหมดอะ
เฮ้ย เกาะกูไปใช้ได้นะ
อะไรนะ ตรงนั้นนะ เราจะสนใจดีไหม
เกาะกูน่าจะเต็ม
เต็มเลย โดนหน้า
อะไรอ่ะยิงไม่โดนเหรอ
ไม่รู้ เห็นยืนวัดกันอย่างนานน่ะ
เน่าเลย
ทำไมเป็นงั้นนะ ยืม เทิร์นเซตเลย เหมือนจะไม่ได้เก็บ ได้เก็บแค่นั้นแหละ ออกดีกว่า โอ้ สามแสน เกมนี้ เกมที่สาม เป็นยังไงเนี่ย ใกล้ๆเกิดไหมน่ะ ไม่มีเลยเหรอ สามชั้นเหรอ ได้ เดี๋ยวตามไป ห้องสมุดมันมีนะ ตัวหนึ่ง
วิ่งไปละ
ข้างบนเหรอ มันวิ่งขึ้นข้างบนเลย
เคาน์เตอร์ตีกันด้วย
เหมือนเสียงมันอยู่บนหัว ห้องสมุดปะ ไม่แน่ใจ ไปเช็คหน่อย แต่เสียงวิ่งมันวิ่งนานเกิน เฮ้ย นี่ไง
เคาน์เตอร์มีคุยกัน
ล้ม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  ตายหนึ่ง ตายสอง บอทเปล่าวะ คนคนคน
เคาน์เตอร์มีตีกันด้วยนะ
ติ๊กไปก่อน ติ๊กสองรอบ ลบสอง เคาน์เตอร์ตีกัน แจมดิ
ตายสองตัว
ไป เดี๋ยวเคลียร์บอทไป โอ้โห เป็นปืนที่นิ่งมาก แนะนำ แนะนำ
ตายสาม
อ๋อ โอ้
เคาน์เตอร์ตายสาม
โอเค กระสุนหมดกัน ใส่ลูกรอ ใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกันต่อ เออ หน้าลิฟต์เหมือนจะดันมานะ นู่นไง ไปหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ย มีอีกนะ มีอีก น่าจะอีกสองตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไป
ไม่ได้ ปักยาไม่ได้ ปาเบรกไว้ก่อน ลูกนึง บอกเพื่อนนะ มีสองตัว
Target eliminated.
เฮ้ยกองกันอยู่นี่หมดแล้วปะ
ลบไปหนึ่ง
Understood.
ใกล้จะหมดแล้วแหละ ใกล้จะหมดแบบแล้วแหละ
Enemy detected.
เสียอย่างเดียวปืนนี้ใส่ลูกนานไปนิดนึง เฮ้ย เหมือนเชื่อมเปิดมานะเชื่อมมา
วิ่งเข้าไปแล้ว
เชื่อมมา
Understood.
ตายปะ
แม่ปาระเบิดยัดดิเออปาระเบิดยัดนะใช่ใช่เชื่อม
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ อุ้ย เพื่อนตาย ลูกนี้ตายปะเนี่ย ตาย ตายตาย
ตายตายตาย
เหลือสำนักงานกับข้างล่างนะ ข้างล่างมา น่าจะข้างล่างสองตัวเลยนะ ล่างมาสอง โดดเหรอ อ่ะ นึกว่าจะยิงจากข้างบนก่อน ไม่ต้องเล่นเยอะนะ โค้งไม่ทัน ไปหนึ่ง อีกตัวยังไง อ่า ตายสอง หมดแล้วมั้งนี่
กี่ตัวแล้วยิง
น่าจะหมดละมั้ง
หมดแล้วปะ
น่าจะหมดละ รู้เคลียร์บอทแล้ว ฟาร์มจนหมดแมปเหมือนเดิม ลูกกระสุนบอทเต็มเต็ม ได้มาสามแสนสี่แสน นี่แต่ละตานี่ อ้วนๆ สำหรับทีวีเล็กก็ถือสุดยอด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เอ็ม สองสี่เก้า ในทีวีเล็กนะ ก็ฟาร์มได้กลางๆ วิ่งยิงทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ ตายบ้างเก็บเซตเพื่อนออกบ้าง มันก็ออกได้ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่ได้ของแดงอะนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย